สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจอกันช่วงยามบ่ายวันนี้นะคะ กับช่องอาจารย์ yasothara สิริภาประภากร พาลงพื้นที่แหล่งชุมชนนะคะ topic ของเราในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะเป็นว่าด้วยเรื่องของ แหล่งเตาเผาโบราณพันปีในชุมชน โบราณที่อยู่โดยรอบเขาพนมรุ้งนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามาถึงใน จุดของพื้นที่สำคัญ ซึ่งเป็นของใครอย่างไรแบบไหนอาจารย์ yasothara ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ปราชญ์นะคะ ท้องถิ่นนักวิชาการนะคะ อาจารย์ต้นนะคะ ได้บรรยายแล้วก็บอกอความเป็นมานะคะ แล้วก็เรื่องราวจากสิ่งที่เคยปรากฏอยู่ในบริเวณแถบนี้ให้เราฟังนะคะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะท่านอาจารย์ต้น
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมีเรื่องราวยังไงอะไรแบบไหนคะ
สวัสดี ทุกๆท่านนะครับ ครับบริเวณที่ทุกท่านได้ รับชมอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นบริเวณที่นาของนางโนมารวิชัย
อืม อ๋อ
นะซึ่งก็อยู่ติดกับ โบราณสถาน นะที่เคยถ่ายให้ดูเมื่อเมื่อเมื่อครั้งก่อนอยู่ติดกับโคกตาทีโคกตาหิง
อือหือ
นะบริเวณตรงนี้ เขาบอกว่าจากคำบอกเล่าของคนสมัยก่อนนะบอกว่ามี แหล่งเตาเผาโบราณนะซึ่ง
อืม
เมื่อก่อนยังมีร่องรอยของ เตาเผาโบราณอยู่แต่ตอนนี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนเป็น ที่นาที่อะไรแล้ว
ที่ทำการเกษตร
ก็ไม่ไม่ไม่เห็นร่องรอยเตาเผาแล้วแต่ก็จะมีพวกเศษกระเบื้องเศษ อะไรให้เราเห็นอยู่แต่ทีนี้มันจะมี เตาเออขออภัยจะมี เครื่องเคลือบโบราณนะซึ่งนางโนมารวิชัยเองเป็นคนเจอ
อือหือ
นะอยู่ที่ที่นาของท่านเนี่ยตรงนี้
อืม
เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปไปติดตามใน อี พีต่อแต่ว่าตรงนี้เราจะ
อีพีต่อไป
เอามาดูก่อนว่าแหล่งตรงนี้เคยเป็น แหล่งเตาเผาโบราณซึ่งมีความ สำคัญนะ ใน ในชุมชนบริเวณรอบๆเขาพนมรุ้ง
อือหือ
นะซึ่งเมื่อก่อนก็ถือว่า ชุมชนบ้านกรวดพนมรุ้งแถวๆนี้เป็นแหล่งเลื่องชื่อเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผานะ
อืม
ซึ่ง มีความเชื่อมโยง ติดต่อสัมพันธ์กันระหว่างเมืองพระนคร นะกับดินแดนในที่ราบสูงที่เรียกว่าเขมรลือตรงนี้
อื
อืม
มค่ะ
นะครับ
โอ
เดี๋ยวเราไป เดินดูบริบทแถวๆนี้ซึ่งยังยังไม่ได้เดินดูนะ ในบริเวณตรงนี้
ลองดูที่ตอนเขา
อาจจะมีตะกรันดินอะไรให้เราได้เห็นว่าเออมีร่องรอยการ
ไปไถไถ อ่าฮะน่าจะมีอยู่นะคะ
สร้างเตาเผาอยู่
ใช่ใช่น่าจะมีอยู่ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ
ใน สมัยสมัยก่อนที่ ท่าน พ่อผมยัง ยังหนุ่มๆอยู่เนี่ยก็บอกว่าแถวแถวดินแถวแถวตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
มีหลุม <laughs> มีหลุม
หลุมระเบิด
การขุดค้นวัตถุโบราณเยอะเลย
อ๋อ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  คือคือได้ยินข่าวว่าบ้านนี้เขาขุดได้แบบไหนก็
เพราะว่า ใช่
เหมือนกันลักษณะ
นี่
นี่เห็นไหมเจอแล้วนะคะหนึ่งชิ้น
อันนี้เป็น เป็นก้น
น่าจะเป็นก้น เป็นก้นโอ่ง
ใช่
เป็นก้นไห
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้นนะคะ
นะก็มี
อันนี้สวยนี่ เห็นไหมมาเลยก็เจอเลยนะคะ
นะมีให้ดู ครับแถวๆนี้จะเยอะเพราะว่าเขาบอกว่ามีเตาเผา
อ่า
อ่าก็จะดกนิดหนึ่งอ่าใช่ เยอะเลย
โอ้ นี่ไงคะ
นะครับ
โอ้ แปลว่าอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นโคกเก่าตัวนี้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่โคกเก่าเป็นเป็นชุมชนเก่าตรงนั้นนะเยอะมาก
โอ้ เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่บอกเราว่าพื้นที่ตรงนี้เป็น แหล่งอารยธรรมนะคะโบราณ
อ่าแหล่งอารยธรรมแล้วก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจ ในในชุมชนรอบๆนี้ด้วย
อ๋อแปลว่าถ้าที่ไหนมีที่เตา
อ๋อพอมีเครื่องเชื่อม
มีที่ มีที่เผา มีเตาเผา
ใช่
มีอะไรก็แปลว่า คน ลักษณะนั้นก็ต้องรู้ศิลปะการก่อ การนำดินมาเผาโน่นนี่นั่นก็น่าจะเป็นแหล่งเศรษฐกิจแห่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า อ่าใช่ใช่
อ๋อ ว้าว
คิดว่าเป็นเช่นนั้นนะ
อือฮะ น่าจะเป็นแหล่ง แหล่งเศรษฐกิจใน ในอาณาจักรขอมโบราณนะคะ
อ่าจะมีเยอะเลย
โอ้ นี่ไง
ครับ
อ่า
เครื่องเคลือบ โอ้ตรงนี้เยอะมาก
อันนี้ค่ะ นี่ก็น่าจะเกิดจากการไถเนาะ
ใช่ดันดันดินออกมา
ไถของของรถเนี่ย เออ คันดินนู่นนี่นั่นไถ
เพราะว่าบริเวณตรงนี้แหละเป็นแหล่งเตาเผา
ค่ะ เนี่ยค่ะบริเวณแถวนี้นะคะ
อือฮึ
จะเป็นแหล่งเตาเผาโบราณนะคะ ท่านผู้ชม นะฮะ นะคะ ถ้าลงแล้วก็คือต้อง ต้องได้เห็นของโบราณนี่ก็ถือว่า Amazing อย่างมากเลยนะคะ Amazing อย่างมากๆเลย
มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแต่ว่าเรามาเจอหลักฐาน
เชิงประจักษ์จริงๆเนาะ
ทางประวัติศาสตร์ จริงๆ
เรา เราเคยนั่งอยู่แต่ที่บ้านแล้วก็มีคนไปเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ยายโนไปเล่าให้ฟังว่า
เนี่ย
เออ ขุดได้อย่างงู้นอย่างนี้ เราก็ไม่ค่อยเชื่อนะ ก็อาจจะเออ นู่นนี่นั่น นะคะแต่ทีนี้พอเวลา
เนี่ย เนี่ยพวกโอ้เยอะเลย
เราได้ลงมาแล้วเราเห็นแบบ โอ้ แบบนี้เนี่ย มันจะเหมือนลักษณะว่า โอ้ นี่ใช่เลยอะไรประมาณเนี้ย
นะครับ
แล้วก็ได้ซึมซับ แล้วก็ได้อยู่ในสถานที่จริงด้วยนะคะ นี่ด้านหลังจะเป็นพนมรุ้งนะคะ
ใช่
ทุกท่าน ด้านหลังเป็นพนมรุ้ง ใน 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 ในทริปก่อนที่เราลงไปแล้วเราเห็นของบดยาเนาะ เครื่องบดยาเนาะ
อืม ใช่
เออ มันก็เลยแบบ
นี่ แล้วก็โคก
ลงไปนี่โห แบบดาดเดือนเลย เต็มพื้นไปหมดเลย
นี่ โคกตรงนี้ก็เต็มนี่ นี่มีแต่อันนี้ทั้งนั้นเลยนี่
อ๋อ
เขียนลาย เครื่อง
อันนี้เป็น
เครื่องดินเผาเขียนลาย ครับเยอะเลย
อ่าตัว เครื่องสังคโลกหรือเครื่องดินเผาอ่าเขียนลายเนี่ยมันเกิดมาในไม่มันมันเกิดมาก่อนหน้านั้นไหมคะท่านอาจารย์
มันก็มีทั้งก่อนก่อนหน้าแล้วก็ในในยุคเพราะว่า
ก่อนประวัติศาสตร์ก่อนอะไรก็มีใช่ไหมคะ
ศิลปะก็เชื่อมต่อกันมา
อ๋อ
โคกโคกยายโน ก็เชื่อมไปโคกตาหี
ก็น่าจะแปลว่าแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็น ชุมชนโบราณว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ใช่
อ่าแต่ที่เราลงเป็นคลิปเป็นคลิปเพื่อที่จะให้รู้ว่าตัวนี้โคกตาตาทีตัวนี้โคกตาหิงตัวนี้นายยายโนที่มีการขุดพบไหแบบโบราณอะไรอย่างเงี้ยโอ้นี่เยอะเลยนะคะ
นี่นี่นี่
อันนี้แหล่งเตาเผา
ก็ น่าน่าจะเป็นบริเวณตรงเนี้ย เขาบอกว่าตรงต้นยูคาแล้วก็มุม มุมแถวๆเนี้ย
อ้อ เยอะมากเลย
ใช่
นี่นี่ นี่พนมรุ้งนะคะนี่พนมรุ้ง โอ้นี่ไง เกลื่อนกลาดเต็มพื้นไปหมดเลยนะคะ
เนี่ยเครื่องเคลือบ
เอ๊ะแบบนี้นี่ที่ อ่า อาจารย์ yasothara ขึ้นไปอยู่บนเขาพนมรุ้งเนี่ยที่เห็นทำเป็นกระเบื้องนะคะทำเป็น กระเบื้องหลังคาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็มาจากดินตรงนี้ก็น่าจะเป็นแหล่งตรงนี้ที่เผาแล้วก็ส่งขึ้นไป บนเขาพนมรุ้งก็น่าจะเป็นไปได้นะ
ก็มาจากหลายที่แล้วก็มีทั้ง บ้านกรวดก็มี
อ่า เป็นศาลาที่ทำเป็นไม้แล้วก็จะวางด้วยอ่าเขาเรียกว่าเป็นกระเบื้องนะคะที่กันแดดกันฝนกันอะไรในสมัยโบราณแต่ก่อนนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เป็นปูน
เนี่ยอาจารย์ขึ้นไปบนเขาเนี่ยจะเจออย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน คาดการณ์ว่าใต้ดินเนี่ยน่าจะยังมีอยู่นะคะ
ก็น่าจะมีอันสมบูรณ์อะไรพวกนี้อยู่เนาะ
อืม เป็นพวกจาน
เขียนลาย เนี่ยกระเบื้องขาว
อ๋อ นี่เป็นยังไงคะโอ้โอ้ชูให้ดูนะคะอาจารย์ชูให้ดูด้วย
เครื่องเคลือบ ใช่เครื่องเคลือบแบบแบบขาว อ่าแบบเขียวเขียวไข่กา
อ๋อเขียวไข่กานะคะโอ้นี่แบบขาวเลยนะ
อะไรประมาณนี้ เป็นแบบเคลือบใช่ เป็นกระปุก
แบบนี้ทำยากไหมคะอาจารย์หรือว่าเรานำส่งเข้ามาหรือที่นี่เขาเผาเอง
ก็ เรา เราไม่รู้แต่ว่าเราเจอหลักฐานนะที่ตรงนี้แล้วก็มีร่องรอย จากการบอกเล่าเมื่อก่อนว่ามีเตาเผาแถวๆนี้ก็น่าน่าจะเป็นแหล่งผลิตด้วย
อือฮึอือฮึ
อืมใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นตะกรันดินนี่นี่นี่ นี่ในตะกรันดิน ตะกรันดินที่จะอยู่ตามเตาเผาพวกนี้
อ๋อ
เตาเผาโบราณ
นี่นะคะ
ใช่
โอเค
ก็
ขอบคุณท่านอาจารย์ในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวติดตามชมอีก อี พี หรือตอนที่สองนะคะ